เอาว่ะ เป็นยังไง
โอ้
เอา
เอาว่ะ
โห
ระเบิดแป๊บ
ไอ้เหี้ย
ช็อตปาด
อืมกูว่าละ
ฮะ
มันเป็นยังไง
ช็อตหนึ่งช็อตหนึ่ง
มันแอบอ่ะ
บีหนึ่ง ช็อตหนึ่งบีหนึ่ง
หนึ่งมันได้มันน่าจะได้เอสจีไปนะได้ป่ะพี
ไม่รู้มันน่าจะออกมาอีกรอบเฮ้ยหลังกล่องหลังกล่องสอง
โอ้มันเป็นยังไง
สวย
ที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 
เอ้ามันไม่มีไอ้นี่เหรอ โอ้โจ้ขอโทษคุณยิงไม่โดนเลย
อ่า
อ๋อ
ปืน
พี่ปิดไฟปะ
ไอ้เบลเบล
หืม
พระแม่ออกอะเป็นอัลบั้มเลยวะรอบเนี้ย เขาไม่ได้มาเป็น อี พี ว่ะ
เห็นว่าเอ้ย
แตกอ่ะ
ผมเลยเอง
แตกอ่ะ ตัดหลังให้
ใช่
หน้าต่าง
แล้ว
เฮ้ยประตูเข้ามาแล้ว
เอา อ่ะ no
กูกำลังหยิบระเบิดจะปา เก้าหกเก้าหกประตู มีสองตัวเลย โอเคสุดท้ายเหลือสี่ที่เหลือบี
เอได้นะเอได้นะ
อ่า
เมื่อกี้กำลังหยิบหยิบไฟขึ้นมาจะจะปาเลย ให้กันเถิด
อืมเรียบร้อย
รอดูกล่องรอดู setting ว่ามันเป็นยังไงอะ แต่มีสองเวอร์
ค่าอะไรได้วะ แต่ค่าอะไรได้วะ
นัก